บัดนี้ คนดีที่ไหนสนับสนุน คนเย็นคุณพ่อแม่แค่คิดก็บาปละแก๊งมิส ชัดๆ ค่ะ คนดีนะ มานะคะ เข้ามาในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ก็ว่าจังใดล่ะ ฉันพูด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันจะต้องโต้ตอบกับ FC นะคะ ฉันไม่ได้มีการละเมิดนะคะ อันนี้นิทานอีหยวกเน่า อีหยวกเน่าแห่งบ้านกกกล้วยนะจ๊ะ อ๋อค่ะ หมายถึงคนกลุ่มมิตรที่รักกันค่ะนะ เขารักกันก็ดีแล้ว อย่าปล่อยมือกันนะ <laughs> อย่าปล่อยมือกันนะ นะ เดี๋ยวจะมีการกวาดนะ การกวาดแล้ว เห็นว่าชาละวันก็จะกวาดล้างแล้วนะ <laughs> พูดไม่ค่อยๆ จะได้ฟังรู้เรื่อง พูดให้ค่อยๆ ใช่ไหม หนูพูดดังไปเหรอ หนูพูดไปดังไปเหรอ ค่ะ นิสัยเนขนาดนี้ยังมีคนสนับสนุนงึดหลายนะคะ อ๋อ จ้ะ นะ มาพูดด้วย เขาก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ถือว่าเขาเนนะคะ เขาใช้ เขาทดแทนบุญคุณไปหมดแล้วนะคะ เขาไม่ถือว่าเขาเป็นการเน ตัวอีหยวกนะ มันบอกว่ามันไม่ได้เน สิ่งที่มันทำคือตั้งแต่พ่อแม่ให้กำเนิดมา มันได้ชดใช้ มันได้ชดใช้ไปหมดแล้ว ค่อยๆ พูดมั่งค่ะ ค่อยแล้วค่ะ นะ มันได้ชดใช้ไปหมดแล้ว ชดใช้หรือว่าทดแทนไปหมดแล้วนะคะ นะ อันนี้ก็คืออะไร คือวันแม่ที่ผ่านมา นางบอกว่ายังไง นางบอกว่า ไม่กราบค่ะ นะ ไม่กราบ เพราะใจไม่กราบ ถึงไปกราบแต่หัวใจมันไม่ได้กราบค่ะ มันว่าจังซี่ เอ้า เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้นะคะ คนในครอบครัวเขาก็ออกมาประกาศแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วนะ นิทานอีหยวกเน่านะ ในนิทานอีหยวกเน่านะ คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นพี่เป็นน้องเขามาประกาศแล้วว่า หลังจากที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะ เขาก็ไม่ถือว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วนะจ๊ะ ณ ตอนนี้ ซึ่งนางมายหรือเปล่า ไม่มายค่ะ นางไม่มายค่ะ ฉันเป็นตัวของตัวเองค่ะ ฉันไม่มีก็ได้ค่ะ รากเหง้า ไม่มีก็ได้ค่ะ ครอบครัวค่ะ ฉันอยู่ตัวลำพังค่ะ ดีซะอีกนะคะ จะได้ไม่มีใครมารบกวน ไม่มีใครมาขอยืมตังค์ ไม่มีใครมาคอย มาคอยแกะมาคอยเกามาคอยใช้เงินกับฉันค่ะ เพราะว่าฉันหาเงินเก่งมาก ในที่นี้นะคะ ในโขงนี้นะคะ ไม่มีใครหาเงินเก่งได้เท่าฉันแล้วนะคะ ฉันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีครอบมีครัวหรือมีญาติพี่น้องแล้วนะคะ เออ ค่ะ นางได้พูดได้กล่าวไว้นะคะ มันจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวปวดสมองกับการที่จะถูกยืมเงินค่ะ เออ ค่ะ เออ ผู้ใดโทรมาบัดนี้ <laughs> ค่ะ เออ <coughs> ใครให้ใช้นามสกุล <laughs> ใช่ นะ นางไม่มีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดแล้วเหรอจ้า ไม่ต้องมีหรอกรากเหง้าไม่ต้องมีหรอกต้นตระกูลนะคะ ฉันแต่งขึ้นมาเองค่ะนะคะ ฟ้องเนรคุณได้เอานะคือค่ะ ไม่รู้ว่าตากับยายเขาจะคิดยังไงเนาะ เขาจะทำกันหรือเปล่านี่แหละ คุณข้าวเหนียวมูลนะคะ ไม่มีใคร เดี๋ยวพอมันตาย ก็ไม่มีคนหามศพ เออ <laughs> เออ นะ เขาไม่คิดถึงขนาดนั้นหรอกเขาคิดว่าเขาจะอายุยืนค่ะ เออเขาคิดว่าเขาจะอายุในนิทานอีหยวกเน่านะอีหยวกเน่ามันคิดว่ามันจะไม่ตายเร็วค่ะ เออ นะ <laughs> เออ ค่ะ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกันแล้วอะไรที่อดีตพ่อแม่มอบให้ก็ต้องเรียกคืนให้หมด ในเมื่อทดแทนบุญคุณหมดแล้วเมนจ้ะ นะ <coughs> เราก็มารอดูนะ เรามารอดูกันว่าเขาจะทำหรือเปล่า เขาจะจัดหรือเปล่าเรื่องนี้เนาะ เออ ถ้าเป็นหนูนะ ถ้าประพฤติตัวแบบนี้นะ เรียกคืนหมดนะ มึงมีปัญญาหาใหม่ได้ มึงก็ไปเอาอันใหม่สิ ของที่มันเคยเป็นของกูเอาคืนมาให้กู เออ ในเมื่อมึงไม่อยากเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกูแล้ว แมนบอพี่น้อง เออ นะ ใช่ไหม สวยเลิศน่ะ สวยเลิศในปัตตภีค่ะ ค่ะ เออ นางไม่มี <laughs> นางไม่ตายค่ะนะคะ ค่ะ ก็ค่ะคุณชมนะคะ เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องของเวรของกรรม เดี๋ยวก็รอติดตาม ค่ะ เนาะ ใช่ใช่ไหมพี่เพียงฟ้าเนาะคนแบบนี้พอใกล้ตาย จะเรียกหาผู้ให้กำเนิด มันบ่มุม ไม่มุมคืออะไร มันไม่พ้นหรอกพี่น้องคำว่าพี่คำว่าน้องและคำว่าพ่อว่าแม่นี่ มันหลีกน่ะหลีกไปไหนก็ไม่พ้นนะเชื่อไหมเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะคิดถึง มันไม่มีใครดีเท่าคนในครอบครัวแล้วแหละนะ ถึงจะทะเลาะเบาะแว้งกันถึงจะมีการกินแหนงแคงใจกันแค่ไหนก็ ก็ไม่รู้สินะ แต่เรารู้สึกว่า แต่หนูรู้สึกว่า ไม่มีใครดีเท่าญาติพี่น้องตัวเองเนาะ เออซึ่งถึงแม้ว่าจะเคยทะเลาะกันอะไรยังไง มันก็จูนคืนหากันได้นะคะสำหรับคำว่าพี่ว่าน้อง อย่างคำว่าเพื่อนเนี่ย ถ้าตัดแล้วคือตัดเลยมันไม่ได้คืนกันได้เหมือน คือยังไงมันก็มีสายเลือด มีสายเลือดเดียวกัน มันยังไงมันตัดกันไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าตัดกันได้ อันนี้ก็ยอมรับเลย ต้องขอยอมรับนะ ต้องขอยอมรับหัวจิตหัวใจนะ ถ้าสมมุติจะตัดญาติขาดมิตร ตัดพี่ตัดน้อง ตัดพ่อตัดแม่ได้นี่คือโอ้โหเป็นคนที่สุดยอดมาก เออข่อยบ่เคยพ้อ <laughs> จ้า คนบ่เคยพ้อแม่นคนแบบนี้บ่ตายง่ายดอกกรรมหลาย ต้องชดใช้กรรมเมื่อสะก่อน <laughs> เออหนูไม่เคยพบแบบนี้ <coughs> คนที่อะไรอ่ะ คนที่ตัดญาติขาดมิตรตัดพ่อตัดแม่ได้นี่ถือว่าเป็นคนที่สุดยอดในความเชี่ย เชี่ยนะ เอาจริงนะ เออ แล้วกับคนอื่นล่ะ ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ขนาดอันพี่ขนาดน้องขนาดพ่อขนาดแม่ยังตัดกันได้ คนอื่นไม่ต้องพูดถึงจ้า นะ จะหาความจริงใจได้เหรอคนแบบนี้ นะ สวัสดีค่ะ900กว่าท่านค่ะ นะ ตัดได้เพราะตอนนี้มีเงิน กูรวย ไม่ต้องง้อใคร ใช่ไหมกูตัดได้ ยังไม่เคยฟังค่ะพี่คณิษฐา <laughs> เพลงสัมภเวสี เออ ผู้ใดลง เออ เออ นะ คนแบบนี้จะตายช้าค่ะ แต่มันใช้ชีวิต จะวิบัติทรมานค่ะ คอยดูตอนต่อไปจ้านะคะ คนแบบนี้นั่นตายเถอะเด้เออเพราะกรรมหลาย ต้องชดใช้กรรมจ้าเออ คนตายไวคือคนมีบุญเด้เออ คนที่กรรมน้อยนะ <laughs> เออ คนตายยากคือคนกรรมหลาย <laughs> นะ ค่ะ